งานนะครับ ลูกน้องผมไม่ธรรมดานะค่ายคันคายนะครับ นักร้องนี่ล้างรถเลยนะพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาดูนักร้องนี่เสียงเสียงมาดูนักร้องโอ้โหขยันนะนะครับ ว่างจากคอนเสิร์ตก็ล้างรถ
อดีตฮักสองเฮา
ร้องดังๆมาด้วย
ยามกายยามเว้าในทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคน
โอ้เสียงครับ
ให้อดสาเอาความเก่าบ่เว้า
นี่สุดยอดนะครับ
ดอก
ทีมงานคันคายเรคคอร์ดนะครับคอนเสิร์ตสีโคตรตะบองนะครับ ว่างวันนี้วันเดียวนะครับ ล้างรถเลยนี่ไอตี้แดนเรานะเป็นไอตี้รู้สึกยังไง
มึงก็จับตะกองยามเขาล้างรถน่ะ
เอาบอกกันไปแล้วที่มีเจ้านายกับลูกน้องบ่โอ้กูไล่มันออกมาแล้วฮะมึงบอกอย่างกูไล่มึงออกนี่นี่
อ้วกก็อ้วกอยู่ว่าบ่แม่นพวกกู
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษหลายๆโอ้โห
จักบาทยาย
สี่สิบจ้า
โอ้เฒ่าแล้วคือบ่อยู่บ้านฮะ
ฮะ
เฒ่าแล้วคือบ่อยู่บ้าน
บ่อยากอยู่
บ่
อยู่แล้วมันมีเงินใช้
บ่จักบาทนะทั้งเบิดน่ะ
<laughs> จักบาทจ้ะน่ะ
เอามาเบิดนั่นเลยเอา
สามสี่ห้าห้าถุง
หาลุงจักบาท
จักได้รับใส่ห้าถุงอ่ะ
ถุงเท่าไหร่
ตัวละสี่สิบเนี่ย
เอาไปเบิดเลยเนี่ย
ขอบคุณจ้า
เอาไปเบิดเลยเออแล้วก็พักผ่อนมื้อนี้บ่ต้องมา